สวัสดีครับนะครับมาพบกับนะครับต้อม SJ โสเจ๊งซาวด์เมืองขอนแก่นบวกมหาสารคามครับพี่น้องนะครับ ชุดนี้เป็นชุด GROUNDZERO ทั้งลำครับผมวัยรุ่นเยอรมันนะครับผมชุดนี้ก็เป็นชุดนะครับ8นิ้วยกชุดครับนะครับ ก็เป็น8นิ้ว เปิดหน้าดอกครับประตูหลังนะครับ เน้นประตูหลังเลยนะครับ ประตูหน้าเน้นเดิมครับนะครับ เน้นจอดเล่นนะครับ ส่วนตู้ sub นะครับ เป็นตู้หลังเบาะ sub 12 นิ้ว GROUNDZERO ครับพี่น้อง นะครับ ตัวนี้ตัวแรงตัวตึงเลยครับผม แล้วก็กล่อง mobile นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด 2025 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นดอก GROUNDZERO เหมือนกันนะครับผม นี่เรียบร้อยครับ มารีวิวในแนวทางเสียงครับผม
โอ้โห ขอทาง โอ้เธอละจังเซ็กซี่น่ารักคิ้วคมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่พอไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจเซ็กซี่น่ารักคิ้วคมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่พอไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจโอ้ยคนอะไรทำไมเธองามงามงามชื่ออะไรพี่อยากจะถามถามถามมีแฟนเป็นยังไงจ้าจ้าจ้าอยากจะชวนน้องไปดูมาโลมาไปดูปะการังที่เกาะฮาวายเรามาโยกกันเรามาเต้นระบำรำเล่นแต่ร้องเพลงโอ้เธอแม่บางอ่อนเธอรักและพร้อมเก่งโอ้เธอจังเซ็กซี่น่ารักคิ้วคมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่พอไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจเซ็กซี่น่ารักคิ้วคมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่พอไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจน้องเราเป็นคนบ้านใดทำใจฉันละวันละวันไหว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผลงานทีมงานโสเจ๊งซาวด์ครับพี่น้อง แก้วขอบคุณครับ